สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองอะไรเล่นๆนะครับผมจะต้มไข่นะครับด้วยโค้กนะครับ มาลองดูครับว่าไข่ต้มเนี่ยจะมีรสชาติยังไงนะครับผมจะต้มด้วยหม้อหุงข้าวนะครับ โอ้ควันเริ่มมาแล้วนะครับร้อนแล้วนะครับควันขึ้นละ อืมลักษณะมันเหมือนเปลือกจะลอกๆนิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาลองแกะเปลือกแล้วกินดูนะครับว่ารสชาติจะเหมือนต้มปกติหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีรสโคล่านะฮะ นี่ครับมันก็ออกมาเหมือน ไข่ต้มปกตินะฮะขาวๆ ก็รสชาติไข่ต้มธรรมดานะครับเหมือนต้มด้วยน้ำปกติครับ ตอนแรกที่ผมคิดว่าต้มด้วยโค้กแล้วอาจจะทำให้ไข่ต้มมีรสโค้กนิดหน่อยนะฮะแต่กลายเป็นว่าไม่มีผลอะไรนะครับเหมือนต้มด้วยน้ำปกติครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ